เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เรากลับอยู่ใน Minecraft Survival 2025 ซีซั่นที่ 2 part ที่ 36 ใช่ไหม part ที่ 36 กันแล้วนะครับผม โคตรนาน โคตรไกลเลย ยังไม่ไกลมากเนี่ย แค่ EP แค่ 30 กว่าเอง มันก็ยังไม่เยอะมาก ครับผม อันนี้คือไปปูมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะว่าถ้าปูในคลิปมันนานเกิน วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาทำเกาะถัดไปกันต่อเลยนะครับผมก็มันจะมีประมาณหลายเกาะอยู่แหละ แต่เกาะย่อยผมจะแบ่งเป็นประมาณ 10 คูณ 10 นะ อ่ะอันดับแรกให้ต่อไป อันนี้มันกี่บล็อก 1 2 3 4 5 ต่อบล็อกที่ 3 ออกไปนะครับประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต้องไป 20 เลย 11 12 3 14 15 16 7 18 9 แล้วก็ 20 นะครับผม หลังจากนั้นนะ ก็แบ่งเหมือนเดิมครับผม ก็คือ เดี๋ยวผมเอาตัวแทนเป็นไม้แล้วกันนะ อันนี้คือบล็อกที่ 10 ตัวแทนคือไม้นะครับ ตอนนี้ก็คือ 20 ใช่ไหม 20 1 2 3 4 5 6 10 นี่หว่า 7 8 9 แล้วก็ 10 นะครับผม มันเป็นเกาะเล็กนะ เกาะใหญ่คือเกาะตรงนู้นนะครับผม โปรเจกต์นี้ไม่นานมากแหละนะครับผม ฝั่งนี้ก็ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โคตรสว่างเลย แล้วยิ่งจำด้วยสีนี้นะ โคตรสว่างอ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 อ่ะ ทีนี้ก็เหมือนเดิมสินะ ตีวงกลม วิธีในการตีวงกลมนะครับ ให้เราทำการของผมนะ ก็คือออกมา 2 บล็อกนะครับ บล็อกต่อไปให้ทำการลงมาอย่างนี้เรื่อยๆเลย อันนี้แหละนะครับผมคือวิธีในการต่อนะครับ เกาะเล็กนี่ผมต่อในคลิปได้แน่นอนเลย เพราะว่ามันไม่ไกลมาก มันกี่บล็อกเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เหรอ เดี๋ยวนะ ถ้ามัน11ก็ ไม่เป็นไร ถ้าไม่พอก็เราต่อไป11ได้นะครับ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เออ ไม่ใช่ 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 เมื่อละ โอเค พอดีเป๊ะครับ ในมือถือนี่ผมต่อโคตรถนัดเลย แต่ในคอมนี่คือคนละเรื่องเลยครับผม แต่ว่าก็ถือว่าต่อได้อยู่แหละ คือส่วนใหญ่เวลาผมอัดคลิปเนี่ยก็อัดในมือถือตลอดนะครับผมก็ เห็นคลิปคอมกันไม่เยอะใช่ไหมล่ะ ก็ถ้าซื้อคอมใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> โอเค ต่อไปก็ โอ้ 4 นาทีเองนะครับผม ต่อไปก็ปูได้เลยนะ ผมอยากให้มันมีมอดแบบเอื้อมไกลๆมากเลย เดี๋ยวต้องลองไปเรียนรู้ดู น่าจะมีใช่ไหม มอดพวกเอื้อมอะไรไกลๆอย่างเงี้ย ว่าตัวละครเราแขนสั้นจริงๆ แขนสั้นมันก็ไม่ได้แปลว่ามันอะไรเงี้ยนะ ส่วนตรงกลางนี่ก็ เป็นไม้ไว้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาปรับเปลี่ยนนะครับผม ใกล้มืดแล้ว ไม่น่าใช่ครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็ปัดฉิมนิเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ เป็นอะไรที่ไม่ร้องไห้นะวันนี้ เกือบแล้วครับผม แต่ว่า ไม่นะ คือไอตอนผมนั่งฟังพี่ รุ่นพี่ที่ผ่านมาเนี่ย 2 ปีที่แล้วนะครับผม แล้วก็ปีที่แล้วนะ คือร้องไห้ตลอด แต่ปีนี้คือ ไม่อ่ะ คือไม่ร้องอ่ะ มันเป็นอะไรที่แปลกมากเลยเนี่ย ตัวเองเนี่ย มันแปลกๆมากเลย ไม่เป็นไรครับผม โอ้โห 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 ระยะนี่ไกลจริงๆ ใจจริงผมไม่ค่อยอยากปรับให้มันเป็นสว่างเท่าไหร่เลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาลงไปเอาไฟดีกว่า ตอนลงตรงนี้แหละกระตุกขึ้นนะครับผม มีไฟไหมจ๊ะ ไม่มีไฟ มีแต่ถ่าน ไฟ โอ้โห ขนาดมาก อยู่แค่เนี้ย ถ่านไม่น่ามีแล้ว มันอยู่ด้านล่างแล้วแหละครับ ประมาณนี้พอหรือเปล่า 50 กว่าอัน ผมว่าได้อยู่แหละ 50 กว่าอันอะ อันดับแรกนะ แปะด้านล่างก่อนเลย โคตรมืดอะ อ่ะ สักช่วงระยะหนึ่ง เอ้า ฮะ มันตกได้ด้วยอ่ะ โอ้โห ไม่แปะแล้วถ้างั้น ขึ้นไปเลยแล้วกัน ขึ้นมาแล้ว โอเค แล้วก็แปะไฟตรงนี้เนี่ย โอ้โห นี่คือระยะนะครับ ระยะของไฟมันจะไปได้ประมาณนี้
ยังกินข้าวยังอ่ะลูก ยังกินไก่กับเพื่อนไปแล้วเมื่อกี้ กินไก่ลาว
เพื่อน
ไก่ลาว ที่บอกให้กินผักมั่ง
รู้จักเสียสละให้เพื่อนกินให้อิ่มก่อน แล้วค่อยกิน
นะ
บอกกินผักมั่ง
ยักคออย่างนี้
เย็นเลยของป้าแย่
มองก็ไม่มองยักคอ
บอกพริกกินเลยแล้วพริกมีอยู่นิดนึงเลย
แปะไว้ตรงกลาง แล้วก็ตรงนี้นะครับ
ไปซื้อไอ้นั่นซื้อแกงส้ม
แต่ละเกาะมันก็แตกต่างกันไปนั่นแหละ
ชาวบ้าน3,500
โอเค สว่างขึ้นแล้วนะฮะ เกาะตรงกลางก็เป็นเกาะหมู่บ้านนะฮะ เกาะนู้นก็
ลางบอกว่านั้น
แล้วเขารู้ไหมอ๋อ
รู้เขาบอกเขาแล้ว
เกาะป่า
ป้าบอกมาแล้ว
เขาบอกให้หักไปเลย
ป้าบอกพี่แววบอกแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ก็เราทำเป็นหมู่บ้านโหมันใหญ่แล้วเนี่ย
ว่าหักก็บอก ใช่ก็หักไปเลย
ต้นนะ ขอลองออกแบบก่อนว่ามันเป็นยังไง
แล้วบอกถึงบอกตั้งแต่วันก่อนก็ไปทำห้องน้ำไป5,000แล้วก็เข้ามาสู่บอกแม่ นั่งไม่ได้แม่เขาก็มาแม่เขาบอกว่าบอกเลยทำอะไรก็บอกเล ยไม่เป็นไร
แล้วตอนนั้นเราก็ไม่ได้เบิกเลย
อืม
ไม่ได้บอกพ่อมาแล้วว่าถ่ายแล้วมันก็ไม่ถ่าย ถ่ายแค่ประตู
เอาวันที่เสาร์กันดีกว่า
จ่ายแต่ว่าเราไอ้นั่น
อ่ะวางบล็อกเลยนะครับผม
มาแล้วเราก็บอกว่าไม่ต้องไอ้นั่น
อ่ะ 1
เราทำแปลงอันนี้ก็ให้
2 3
นี่ป้าบอกให้เขามา
เขามาทำแผงไฟ
4 นะครับ
เปลี่ยนแผงไฟที่บ้าน
ไม่ใหญ่มากนะ
เพราะแผงไฟมันไม่ดีของมันเก่า
แล้ววันนี้แกเขาไลน์มาบอกแล้วว่า
2 3 4นะครับเป็นขนาด 4x4 เนาะ
บอกช่างมาแล้วช่างตอนนี้ติดงานอยู่ต่างจังหวัดรอเดี๋ยวช่างกลับมาแล้วมาทำให้
ได้เหรอ
แล้วไลน์บอกวันไหนเราจะได้หยุดร้านจะเลื่อนตู้
ได้แหละ 2 3 4
แล้วป้าเราก็ทำ
1 2 3 4 ปุ้งปุ้ง
แผงไฟมันไม่ดี
เราป้าบอกว่า
ปุ้ง
แผงอันนี้
ปุ้งปุ้งปุ้ง
อ๋อวันนี้วันที่5แล้วโอนพรุ่งนี้มันจะช้าไหมอ่ะต้องเอาตังค์เข้าลูกก่อน
โอนพรุ่งนี้ก็ได้ โอนพรุ่งนี้ก็ได้
พรุ่งนี้เลย
ส่วนอันนี้นะครับผมใช้คอนกรีตสีเขียวไป
ไอ้เด็กไม่มาเจีย
อืมเร่งทำรถอยู่6:30แล้วมา
ต้อง6 โมง
อืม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  อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม
ป้า พาไปดูที่แผงไฟอันนี้
อืม อืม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  โอเค
บอก
แผงไฟอันไหนบ้าน
ที่บ้าน
โอ้โห
บ้านที่เราอยู่อะ
เป็นบ้านที่เล็กมากครับผม
มันเก่าผุพันรุงรัง
โอ้มัน20 กว่าปีแล้วมะ
ขนาด 4x4 เองจะเอาอะไรกับมันเยอะนะครับผม
วันนี้ตั้งแต่มาอยู่
นั่นแหละเลย
คือมันเป็นบ้านเหลี่ยม
ไอ้ลูกชายก็ถามลูกชายก็
ถึงเวลา
ๆ บ้านโคตรเหลี่ยมเลยนะ
ถ่ายไป
เราเปิดไฟไฟมันแลบอยู่ข้างใน
ครับ
บางทีไฟมันแลบอยู่ข้างในจนเสียว
ต้องใช้กระจกด้วยนะเนี่ย
บอก มันบอกพี่เดี๋ยว
ผมจำได้ว่าเรามีกระจกอยู่นะแต่ว่าไม่เยอะเลย
มันก็ยกโทรศัพท์เลยนะโทรตามช่างเลยนะ
โอ้นี่นะอันตราย
โอ้หลายบ้านครับผมต้องทำ
อันตรายมากเลย
เห็น
เยอะแหละ
นี่ตอนแรกนึกว่าเห็นเมื่อกี้เลย
มาต้องเลื่อนรถไหมวะ
มันมาแล้วมันลง
เตียงนอนก็ต้องเอามานะครับผม ชาวบ้านก็ต้องให้มันอยู่ข้างบน
หยิก
แล้วชาวบ้านมันจะหายไหมอ่ะ
ก็ไม่ได้เจ็บที
ไม่ปกติ
นี่คือที่กลัวเลย ชาวบ้านมันจะหายไหมเพราะถ้าหายผมจะได้ทำการสร้างบ้านตัวเองไว้
ไม่ปกติมันตึงคอตรงนี้ไง ตึงคอแล้วก็ที่หัวนี่ตึงแบบนี้
ถามว่าไว้ไหนอีกใช่ไหมก็คือต่อบล็อก
ต้องแบบนี้แล้วก็หยิก
ไม่โบเอื้อมเปลี่ยนเตียงเมื่อกี้นั้น
ขึ้นไปแล้วก็สร้างฐานอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อด้านบน
โบ เอื้อมอย่างนี้ไงมันก็เลย
ก็มาเมื่อก่อนจะนวดนวดนวดใช่ไหมเลยน้องมันบอก
ตึ๊กนิดนึง
เดี๋ยวนะ
พี่เส้นจมเลยมันงัดได้หมดเลย มันงัดเลยไปออกการท่าแบบนี้พี่
ขอทำชั้น 2 ก่อน
เดินช้าๆผมเดินเหยียกไปแบบนี้ไปแบบนี้
ชั้น2เราก็แค่ต่อตรงนี้นะครับผมถ้างั้นตรงนี้ก็ปิดไปเลย
นี้แบบนี้ มันบอกแค่นี้พอพี่ นี่มันนั่นก็เย็น มันบอกไอ้เส้นมันได้ขึ้นมาเพราะนวดมากเกินเส้นจมมันนี่
จึ๊บ ชิป ชิปโอเคแล้วก็แปะไฟไว้ด้านหลัง
แล้วมีอะไรกินอย่างตอนเที่ยงตอนเย็น
ไม่ไม่ได้หุงข้าวดีของเพื่อนไอเทียนกลับเพิ่งกลับเมื่อกี้
ใครมารับ
พ่อเขามาครบเลยมาทั้งบ้านเลย
พ่อแม่พี่
เออพ่อแม่พี่
มาหมด
เขาอยู่อะไรกันนะ
ยกมือไหว้แล้ว <laughs> ผมไม่รู้ใครแก่กว่าใคร
เขาอยู่ไหนกันหมด
ไม่รู้อ่ะเพื่อนไอเทียน เพื่อนเทียนมันมาด้วยเมื่อกี้นั้น
เอาเนี่ยปิดแล้วแหละเทียนไง
เออบางคนก็ไปบ้านคนนู้นบางคนก็ไปบ้านคนนี้บางคนก็ไปเดินคนนัดกันไปเดินเซ็นทรัลกันไอเทียนไม่ไป
ปัดชิมแล้ว
ต้นกล้าไม่ไป
ทำไมไม่ไปอ่ะพี่เตียน
ไปทำไมเพื่อนมาบ้านไม่ไปด้วย โอ้ตลก
เอาไปหาเดินเที่ยวเขามั่งแหละ
ตอนนี้ทำไมก้านทูบอยู่อย่างเงี้ย
ไปไหนเป็น
เมื่อกี้ลูกดึงไอ้นี้แหละไอ้ก้านธูป
ไปเดินเที่ยวเขามั่งไปเที่ยวเขามั่งเลย
โบอย่าดึงออกจนหมดนะ
ไม่ไป
นั่นแหละลูกดึงออกมาหมดแล้ว
อันนี้กินกันแล้วลูกนี่ครับต้นกล้านี่
เออยังไม่หมดกันที
เหลือไว้สักสามก้านได้เดี๋ยวไปบอก
ทีหลังอยู่เรียนเยาวหาใจก็ไปเดินเต็มตรงเต็มท่านแต่ว่าอย่าไปนอกเรื่องแค่นั้นแหละ เดินเดินเสร็จ
บอกพูดเหมือนลูกสอบติดโยวหาดใหญ่
เดินเดินเสร็จแล้วก็กลับ
ครูอวยพรให้แล้ว
<laughs> อยากกดเป็นโทรศัพท์ไปเปิดหูเปิดตามั้ง นี่ปิดเทอมหลายวันมันทันแวะเที่ยว
ต้นกล้า
10 วันแล้วก็ไปสอบโครงการ
เอ่อ
เฮ้อชีวิต
ถามเทียนว่าถ้ากินไม่หมดอ่ะ เขากินไม่หมดนะถึงบอกกินกินให้หมดได้เลยลูกกินให้อิ่มถึงก็นั่งแค้นกัน
เอาไปแค่เด็กทำไมได้เทียนกินยัง
กินมันกินไม่เยอะเทียนมันบอกว่าให้เพื่อนกินให้อิ่มก่อน
เอา
มันยังไม่ค่อยหิวไง
เอาเดี๋ยวก็กินอีกแล้วยายเดี๋ยวกินอย่างเงี้ย
เออ
เดี๋ยวกิน
ครับไม่ใช่เออ
เดี๋ยวกินข้าวเลย
เออก็ได้เทียนนี้
พูดกับผู้ใหญ่ต้องครับ
เดี๋ยวกินข้าวเลย เดี๋ยวกินข้าวบ้างกินแต่ไก่
มีหมาลายญาติ
เพื่อนยังว่าเลยไม่เห็นเหรอ
ว่าอะไรอ่ะ
เอาบอกเทียนแม่พูดกับเทียนเพราะเทียนพูดกับแม่ไม่เห็นเพราะเลย
จะเหมือนเยอะ
เออเดี๋ยวนี้พูดกับเพื่อนมากเกิน
เพื่อนยังบอกเลย
เออ
ออกมาจากโรงเรียนนั้นเคยไหว้พ่อไหม
ไหว้ทำไม
แล้วเมื่อกี้ไหว้พ่อแม่ต้นกล้าหรือยัง
ก็ไหว้แล้วเมื่อกี้ที่สวัสดีไอ้ห่าแม่นี่
ต้องสวัสดีที่หลังนั้นเวลา ถ้าคนเดินมาบ้านลูกต้องขึ้นลุกขึ้นไปต้อนรับเข้าใจไหมลูก
เฮ้ย
แล้วก็ยกมือไหว้สวัสดีครับ
บ่นผมอีกแล้ว
เนี่ย
ชีวิต
พ่อแม่ของเพื่อนเราก็ต้องยกมือไหว้
3 4
ก็ไม่ใช่บอกมึงเข้ามากูเล่นโทรศัพท์ก่อน
พ่อแม่
พ่อแม่เราไปรับที่โรงเรียนก็ต้องยกมือไหว้ผู้ใหญ่ไปรับ
อืม
เนี่ย เมื่อก่อนยกมือไหว้เดี๋ยวนี้ไม่ประตูแล้ว
มันตีนเลยนี่
หายหมด หายหมด
ตั้งแต่มันเล่นเกมนี่แหละเพราะว่ามันหลายหนแล้วนี่
ไอ้นั่นน่ะเล่นเกมเล่นเกมมากดูใน
แม่ไม่เอานะ แม่ไม่ชอบเด็กพูดไม่เพราะนะแม่ไม่เคยพูดไม่เพราะเลยนะ
ไปดูในนั้นมากเกิน ดูอย่างดูได้แต่อย่าไปฟังอย่าไปทำตาม สิ่งที่ดีเราก็ทำตามได้สิ่งไม่ดีอย่าไปทำตาม เดี๋ยวนี้เด็กไม่12 13เนี่ยสั่งซื้อตุ๊กตา บุหรี่ไฟฟ้า เต็มไปหมดเลยนะ
แล้วแค่นี้ครูเพิ่งพูดไปอยู่เมื่อวานซืน
โอ้ไม่ได้เลย
ครูบอกว่าครูรู้นะว่าใครพามาโรงเรียน เดี๋ยวเจอกันว่ะ
แล้วพ่อแม่ก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้มันทำเป็นตุ๊กตาไหมทำเป็นของเล่นนะพ่อแม่ก็ไม่สงสัยเลย
พามานั้นก็แจ้งพ่อผู้ปกแจ้งพ่อแม่ก็เรียกพ่อแม่เข้ามา
น่าจะได้แหละมั้ง
ก็คงเรียกแหละลูกว่า
มั้งนะ
เรื่องก็ต้องดู
ก็ต้องสังเกตพฤติกรรม
ต้องดูตั้งแต่เนิ่นๆเด็กๆรู้ว่าแหละ แล้วก็ไก่วาง ไก่เจียวยังไม่กินเลย
น้องเทียน
อืมอืม
กินอะไรอ่ะ
กินไก่
กินไก่แล้วคิดอีกว่าก่อนจะไปก็ไม่มี
ไป
ไม่เอามันไม่สวย แล้วถ้าเอาออกมันจะสวยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห บ้านลอยได้ ผมว่าต้องใส่แล้วแหละ ถ้าใส่เสาให้มันนี่คือบ้านเก่าแก่เลย บ้านแบบ บ้านอะไร ไอ้วิลเลเจอร์มันอยู่ด้วยกันนะครับ เฉพาะบ้านบางบ้านนะเอาไว้สองชั้น โคตรลำบากเลย
เรียนทำอะไรอ่ะลูก
ไม่รู้
หัวไอ้คันสีขาวนี่ทำไม สายไฟมันอยู่ข้างนอก สีแดง
ไอ้นั่นมันเป็นรถใหม่ รถใหม่เขายังไม่ต่ออะไรเลย
ๆอ๋อ
โอเค เรียบร้อยสำหรับบ้านหลังแรกและเกาะใหม่นะครับผม โอเคฮะ เอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้กันละกันนะครับผมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้ว
โอ้คือ
บ๊ายบาย
เดี๋ยว เราไม่เห็นรถผม